โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ จากค่าย Visit N นะครับ แล้วก็มี Haku Phenom นะครับ Phenom มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มันเริ่มที่กล่องกันก่อนเลยนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Duke 2 นะครับ เป็นกล่องงาน High-end นะครับ จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ดูจากกล่องก็หรูหรา smart dog แล้วนะครับ กล่องหรูมากจริงๆนะครับ มาดูภายในกันก่อนเลยดีกว่านะครับ หรูจ้า อันนี้ก็จะเป็นใบขอบคุณนะครับ แล้วก็ contact ต่างๆ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Duke 2 เนี่ยมันจะมีหลายสีมากนะครับ ก็ผมเลือกมาสีดำนะครับ หลายคนคงเคยเห็นตัวใสนะครับ ที่คนเขาชอบล้อกันว่าเหมือน Jelly Box อะไรเงี้ย คือรุ่นนี้เลยนะครับ Duke 2 นะครับ นี่ อันนี้ผมได้มา 6K นะครับ สภาพมือ2 เอ้ย สภาพมือ1นะครับ ซื้อมามือ2แต่สภาพมือ1นะครับ คือกริบกริบเลยนะครับ เจ้าของเก่าซื้อมาเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นชิป DNA 75C นะครับ ก็คือเป็นชิป DNA 75 วัตต์นั่นแหละนะครับ Duke 2 นี่ โอเค ต่อมานะครับเป็น Haku Phenom นะครับ งาน SXK นะครับ ก็ตัวนี้ผมอยากลองนะครับ ตั้งแต่ได้ลอง Haku เวียนนามายังไม่เคยลอง Phenom เลยนะครับ ก็เลยซื้อมาลองนะครับ เป็นงาน SXK เช่นเคยครับ <coughs> ดูภายในกัน ก็จะมีหกเหลี่ยม spare O-ring น็อตสำรอง pin BF ต่างๆ นานานะครับ นี่ Haku Phenom นะครับ นี่ครับ Haku Phenom ก็ถ้าถามว่าเทียบกับเวียนนา มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เรื่องความโล่ง ความอั้นนะครับ มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่อง เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้ต่างกันมากดิ มันแทบไม่ได้ต่างกันเลยแหละนะครับ แต่มันก็มีจุดต่างอยู่บ้างนะครับ คือมันไม่มีร่องบ่านะครับ มันไม่มีร่องบ่าเหมือนเวียนนานะครับ แล้วก็เสาแปลกไปนะครับ แล้วก็รูลมเป็นรูใหญ่2รูนะครับ ตำแหน่งของเสาสลับกันนะครับ ถ้า Phenom อ่ะอยากใช้เป็นลวดหงายนะครับ ต้องใช้ตามเข็มนะครับ แต่โฟของลมก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ โฟของลมก็คือช้อนใต้ลวดเหมือนเดิมนะครับ นี่ มันจะช้อนใต้ลวดเหมือนเดิมเลยนะครับ ช้อนใต้ลวดเหมือนเดิม โอเคนะครับ เรามาใส่ถ่านกันก่อน โอ้ย นี่ ตัวนี้เป็น กล่องที่ใส่ถ่าน 18650 นะครับ กล่องที่ใส่ถ่าน 18650 โอเค ตัวกล่องอ่ะผมมองว่ามันใหญ่นะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมมีเลยนะ ที่ว่าในครั้งผมตัวนี้ใหญ่สุดละ ใหญ่ไม่พอน้ำหนัก ก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่องเลย ดูลักษณะดิ หนักในการนะ นี่ Duke 2 1 2 3 4 5ก็มาดูเรื่องโหมดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันแรกนะครับ โหมดวัตนะครับ ต่อไปเป็นวัต boost นะครับ แล้วก็ นิกเกิล200นะครับ แล้วก็ไทเทเนียม SS 316 SS 430แล้วก็รีเพย์ คันเทา นะครับ แล้วก็โหมดวัตวนมานะครับ อันนี้ก็ ปรับวัตนะครับ เรื่องปุ่มนะครับ ปุ่มบนจะเป็นบวกนะครับ ปุ่มล่างลบ แล้วก็ตรงกลางก็จะเหมือนยืนยันนะครับ เลือกนะครับ เป็นปุ่มเลือกนะครับ อันนี้ก็ล็อกค่าโอห์ม นะครับ ล็อกไม่ล็อก ล็อกไม่ล็อก แล้วแต่คุณนะครับ ล็อกไม่ล็อก ล็อกไม่ล็อก ปรับไม่ได้ครับผมปรับไม่ได้ผมปรับไม่ได้ มาดูที่เมนูนะครับ อันแรกนะครับ เป็นเมนูของ Atomizer นะครับ อันนี้ก็น่าจะแบบ บอกอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน Boost on Punch อะไรศูนย์ไม่รู้ นะครับ ก็ต่อไป Puff Info นะครับจำนวนการสูบ ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลยนะครับ ต่อไป โอ้โห ยาวจัด อ่านไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นพวกแบบ status วะ <laughs> ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมยิ่งโง่ๆอยู่ System นะครับ Brightness นะครับ อันนี้คือการปรับแสงหน้าจอนะครับ ปรับแสงหน้าจอ time เวลา date วันที่ unit Fahrenheit นะครับ ต่อไปก็เป็น about นะครับ มีจำนวนค่าพับ reversion serial number นะครับ แค่นี้แหละ ถามว่า 75 กับ 75C อ่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็มี color นะครับ มีสี แค่นั้นเลย น่าจะใช่นะครับ โอเค มา เรามาบิวลวดกันดีกว่า มาบิวเจ้าตัวอะตอม Haku Phenom กันดีกว่า นี่ครับ ลวดที่ใช้จะเป็นไมโครเอเลียนนะครับ ตา Phet Dante นะครับ ก็เป็นตามเข็มนะครับ ถ้าอยากใช้หงายนะครับ ถ้าอยากใช้หงายก็ต้องเป็นตามเข็มนะ เดี๋ยวผมลองเทียบก่อน ว่าผมตัดพอดีหรือเปล่า เล็มด้านบนออกอีกนิดนึงโอเค มา เราใส่กันนะครับ ถ้าผมแนะนำนะ เท่าที่ผมลองมา ผมว่าใส่อีกฝั่งดีกว่า ใส่ฝั่งที่ว่ามันไม่มีด้านล็อกอะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าต้องทำไงพอเวลาเรายึดน็อตอะ มันจะได้โดนขาลวดตรงๆนะ โอ้ย หลุดเฟรม ขอโทษครับ นี่ เห็นปะ มันได้ยึดโดนนะครับ ถ้าเราไม่จับฝั่งนี้ก่อน มันจะยึดไม่โดนนะครับ กล้องมันเบลออีกแล้ว แล้วก็มายึดอีกฝั่งนะครับ แค่นี้เลยส่วนการวางลวดนะครับ ผมจะวางเทียบเท่ากับตรงนี้ไปเลย เหมือนเวียนนาเลยนะครับ ก็คือกดเทียบเท่าไปเลยนะครับ เทียบเท่าเด็กเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณหัวเสานี้เลยอะ ถ้าเทียบเท่าหัวเสาเลยนะครับ โฟของลมนะครับ ก็คือช้อนใต้ลวดนะครับ นี่ วิธีการเช็คนะครับ ก็คือคอยจิกมา ช้อนลมช้อนเข้าปากแค่นั้นเลย มา burn ไฟ burn ลวดกันดีกว่านะครับ นี่แล้วมันจะเด้งขึ้นมานะครับ คือมีค่าโอห์มใหม่นะครับ Did you connect นะครับ 0.185 นะครับ yes นะครับ แล้วก็ no use old system นะครับ เอ้ย setting นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้อะ manual หรือ manual อะไรสักอย่างอ๋อกด yes ไปนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ได้อ่านแบบค่าโอห์มแบบยังไงอะต่อเนื่องอะคือเราต้องถอดอะตอมใส่ใหม่อะโอเค มา burn ลวดกันครับ burn ลวดที่ 15 วัตต์นะครับ กดปล่อยกดปล่อยเช่นเคย เฮ้ยโดนขากล้องอีกแล้วขอโทษครับ ยังไม่ค่อยชินนะครับ ปุ่มมันอยู่ด้านบนอะยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็พักลวดให้มันเย็นสักครู่นะครับ หรือไม่ก็เป่า เนี่ยค่าโอห์มมันจะไม่ขยับนะครับ นี่ขนาดปลดล็อกค่าโอห์มแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่ผมต้องถอดใส่ใหม่นะครับ ก็คือเอาง่าย reset ค่าโอห์มอะนี่ 0.28 นะครับ โอเค ขยับไฟนะครับ สัก 37 วัตต์นะครับ ก็ผมเป็นคนใช้วัตต์สูงนะ ก็ basic ของผมคือ 50 วัตต์นะครับ หลายคนคงรู้แล้วนะครับ เป็นคนสูบแรงๆนะครับ โอเค 3 step นะครับ ไล่ไฟ 3 step โอเค โอเค พอไม่มี hotspot แล้วนะครับ ปรับไฟ 50 แล้วครับ 49 ก็ได้ ลดมา 1 วัตต์ แล้วเราก็มาเช็คแบบปิดไฟนะครับ ไม่มีแล้วแค่นี้พอ นะครับ สำลีที่ใช้นะครับเป็นสำลีฝ้าย Phet Dante นะครับก็ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ สำลีผมไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมจะนิยามสำลีของผมคือไม่หยาบเกินไปแล้วก็ไม่เหนียวเกินไปนะครับ ก็ลองได้นะครับห่อละ100โอเค มาสั่งกันเลย ก็การใส่สำลีนะผมแนะนำอยู่อย่างนะ คือว่าใส่ ต้องสังเกตการสูบของตัวเองนะครับคือเราเป็นคนสูบ วัดน้อยวัดเยอะแค่ไหนนะครับถ้าผมอย่างผมเนี่ยผมสูบ50เนี้ย ผมก็อาจจะใส่ เนื้อสำลีเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าใส่น้อยฟี่มันฟี่แน่นอนนะครับ ก็เลยต้องใส่เยอะนะครับ หลายคนคงสังเกตแล้วแหละว่าผมใส่ติดหนานะครับ แต่ก็ยังลั่นนะครับยังปกตินะครับเพราะว่า มันเสมอกันนะ คือว่ามันสมดุล นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็โรเลย เราก็โรเลย โรลลิ่งลาว อุ้ย มา ลองใส่ กันเลย การใส่สำลีไม่มีถูกมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดนะครับก็แล้วแต่คนถนัด เนี่ยกำลังพอดีเลย ผมยัดไปเนี่ยไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไป เห็นปะ กำลังพอดี ผมก็จะตัดเลยแล้วกัน โอ้ หน้าเตอะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาสั่งกันอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ เพราะว่าต้องมาสั่งอีกทีนึง ตอนตีฟูนะครับ ดูเนื้อสำลีไว้ด้วยว่าน้อยเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าน้อยน้อยเกินไปก็ไม่ต้องสั่งนะครับ อย่างเนี้ยผมว่าเยอะนะ แต่ผมสั่งออกไม่เยอะหรอก เพราะว่าผมเป็นคนสูบหนักนะครับ ผมก็จะเขี่ยตรงที่ว่ามันเป็นก้อนๆนะครับ ทำให้มันตรงๆเฉยๆ แต่อีกฝั่งผมน่าจะสั่งเยอะไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัด นี่ ผมจะไว้ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ รวบ ยัด ประมาณนี้ มันจะยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันสูงอะ ขอบเด็กอะ โอเค ผมจะใส่สำลีประมาณนี้นะครับ ก็วัยรุ่นตุดเด็กเช่นเคยนะครับ นี่วัยรุ่นตุดเด็ก ก็น้ำยาที่จะใช้วันนี้นะครับ เป็นโดนัทมัสเมโล่นะครับ จากค่าย EG Vape นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งมาให้ใช้นะครับ ก็ใช้ไปแล้วขวดหนึ่งนะครับเหลืออีกขวดหนึ่ง ก็คืออร่อยมากนะครับ เป็นโดนัทมีโดนัทครีม แล้วก็คัสตาร์ดมัสเมโล่ด้วยนะครับ เลข6นะครับ ก็ มา หยดกันเลยนะครับ โฟกัส กลิ่นโดนัทหอมมาก มาพร้อมกับมัส แค่กลิ่นก็สดชื่นแล้วหอมมาก ไม่ได้อวยนะ แต่แค่ใช้เป็นผู้ใช้จริงมาแล้ว พอรู้สึกว่ามันชุ่มด้านในแล้วผมก็จะแตะแตะแตะเลย ก็เนี่ยอะผู้ใช้จริงไม่ผู้ใช้จริงอะอีกขวดยับแล้วอะ <laughs> อร่อยจริง โอเค ขออนุญาตเช็ดก่อน แคป ตัวนี้ผมสั่งแคปใส่ไปแล้วนะ รอแคปใส่มานะครับ ต้องใช้แคปเดิมมาก่อนนะครับ มา ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ กับ Haku Phenom นะครับ นั่งกับเครื่อง Visit N นะครับ Duke 2 นะครับ DNA 75C นะครับ ก็ มาลอง feel กันนะครับ Phenom โล่งโล่งๆนิดนึง นะครับ อีกคำ น้ำยานี่แบบ texture โดนัทนี่มาเต็ม ฝืดๆเพดานลิ้นนิดนึง กลิ่นมัสเมโล่มาช่วงกลาง ความหวานของครีมกับคัสตาร์ดกำลังละมุน อะตอม Phenom อ่ะมันเหมือนเวนาเลยแค่ความโล่งความอั้นมันแตกต่างกันแค่นั้นเลย นะครับ แล้วก็ยิ่งใช้ลมเยอะความโล่งมันจะทำให้แบบฉ่ำกว่านะครับ ก็โดยรวมถือว่าดีเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ อย่าลืมนะครับสนใจสินค้าอะไรกดไปที่ LINE Shop ได้เลยนะครับก็วันนี้ขอไป ก็อย่างเดียวเลยกู วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย